สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ฝนตกจ้ะ พี่บอยจะไปไหน
ไปรับน้องไนท์ครับ รับน้องไนท์อยู่โรงแรม นอนตื่น
น้องไนท์ก็เช็คเอาท์รอแล้วนั่งรออยู่
หน้าดำ วันนี้ก็ฝนตกด้วยวันเนี้ย
นี่ก็ฝนตก ฝนตกพี่น้องว่าสิพาน้องไนท์
เฮ้ยทำไมหน้าดำจังหน้าก็ไม่ดำเนาะหน้าก็ยังไม่ดำไม่ได้
มากินข้าว มันมืดไง มันอยู่ในรถมันมืดๆเนาะ สิพาน้องไนท์มากินข้าวอยู่เรือนก่อน
น้องบรรยากาศฝนตกแดดอยู่เลยนะ
บัดนี้จั่งสิพาเพิ่นไปส่งสนามบินเนาะ เพิ่นว่าขึ้นเครื่องก็ประมาณห้าโมงแลงพู้นล่ะ แต่ว่าก็สิมานั่งกินข้าวก่อน เพราะว่าเช็กเอาท์แล้วเดะ อยู่โรงแรมเช็กเอาท์แล้ว
พอดีก็จะไม่ไหวพวงไหวพระก่อนกัน
เดี๋ยวสิไหว้พระวัดยานาคก่อน รดน้ำมนต์ก่อนจั่งสิพาเขามาเรือนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันใกล้กันน่ะนะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง ฝนตกปรอยปรอย ฝนตกก็เย็นแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย จั่งซั้นร้อนนั่งก็บ่ได้
คืนนี้ก็ไปไปเที่ยวเนาะ
คืนไปเที่ยว
เมืองในไอคลิปใดนะครับเที่ยวกับบ่โดนดอกเพราะว่ามัน
ไปแป๊บเดียวพาน้องไปเดินเบิ่งนั่นเบิ่งนี่แม่น้ำเจ้าพระยา
ขับรถออกกรุงเทพไปซื้อนี่ละ
นี่ก็ทางไปรับน้องไนท์เนาะพี่น้อง โทรมาคันบ่โทรคันบ่โทรหาก็สิบ่รู้ว่าเขาเช็กเอาท์จักโมงเนาะ
หูอยู่มันจะตั้งทั่วไปอ่ะนะ
ตื่นมาพอดีกำลังโทรก็เลยว่า น้องไนท์กำลังเช็กเอาท์ ก็บอกเออนั่งรอพี่อยู่ตรงนั้นแป๊บนึง
เช็คอินเช็คเอาท์อะไรก็ไม่รู้เขาละเขาบอกเอาก็ต้องเช็คห้าโมงเช้าอยู่แล้ว
เออ อืม ทางไว้ใครแน่แต่ฝนมันก็เริ่มหยุดแล้วล่ะนี่
ช่วงบ่ายอ่ะเด้
ปรอยๆแล้ว
ฝนตกที่สองกำลังตก
โอ้ยใครแน่ล่ะมันตกก็เย็นแน่
ใครแน่มันจะว่าน้ำน้ำท่วมแล้วบาดนี่พี่น้องเอาระบายอีกบาดนี่บ่แม่นว่าฝนตกก็สิดีนะฝนตกก็สิลำบากอีกผมอ่ะแล้วบ่เสีย
น้ำท่วมอีกเด้อยู่บ้านหนูน่ะ
น้ำท่วมไปแล้วบาดนี่มันมันบ่มาตรฐานนะครับ
เข้าซอยน้องไนท์เลยพี่น้อง <laughs> น้องไนท์สินั่งท่าอยู่ <laughs> ใต้ตึก ใต้โรงแรมเนาะ
หน้าฝน
เดี๋ยวสิตนอยู่ผู้เดียวเนาะ ดีแต่ว่าเป็นผู้ชายเนาะ
รถหน้าฝนนี่เสียไปเด้
<laughs> นั่งอยู่ไสเนาะ โทรมาตอนแรกไปเซเว่นว่าซั้น
ตกยาวสิน่าหิวตัว
หิวแล้วเนาะ
อันนี้พาไปกินอาหารแซ่บๆก่อน
เดี๋ยวพาไปกินไก่ย่างก่อนพี่น้อง มาแล้ว <laughs> เอาขึ้นท้ายรถเลยลูก มาที่โรงแรมพี่น้อง อยู่ใกล้ๆบ้าน สาวดาหนุ่มบอย ออกมาแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาที เออ
พี่ครับ
โอ้ โอ้ นึกว่าขึ้นแล้วตกใจหมดเลย
เอากระเป๋าขึ้นก่อน คนยังไม่ขึ้นจะไปแล้ว
แต่ว่ามันเบอร์นอนไปอย่างเงี้ยมันเพิ่งตื่นไง
ตื่นกี่โมงน้องไน
เอ่อประมาณ สิบโมงครับ
เอา สิบโมง นอนสบายเลยฝนตกใช่ไหม
ครับ
ตื่นมาแล้วหิวข้าววะติ
ไม่ครับแค่ไปเดิน <laughs> ไปเดินเล่นแล้วก็ว่าจะไปธนาคารแต่ว่าธนาคาร
ไปเดินเล่น
พอดี
ไปธนาคาร
แรกแรกพอดี
ไปธนาคารทำไม
ว่าจะไปแลกเงินครับว่าแลกเงิน
อ๋อให้พี่บอยพาไป
ไม่ครับ
วันนี้วันอะไร
วัน
อังคาร
อังคารนะ เอาเลยครับเดี๋ยว มีบัตร
นี่ไงธนาคารข้างหน้าเราเนี่ย
ครับผมไปตรงนั้นนะครับ
เขาไม่ได้ให้ใช่ไหม
ก็เข้าไปแลกแต่ว่าเงินมันมันไม่ค่อยดีก็เลยเก็บไว้ก่อนครับ วันนี้
เราจะได้เจอกันอีกนาน
อันนี้ทางเข้าวัดพี่น้อง ทางเข้าวัดยานางใกล้ๆ
อันนี้วัดแม่นาคพระโขนงนะไหนเคยได้เคยยินไหม
ไม่คิดว่ามาเคย
ฮะ
มาเคย
มันเป็นตำนานของของ
เป็นตำนานของแม่นาคนะ
เป็นตำนานของ
เอา
นานนานเลยคิดว่ามันมัน
พี่มาก เออนั่นแหละหนังอ่ะไหนเคยรู้จักไหม
เออในหนังนั่นแหละ น้องไนท์ลองไปค้นหาดูมัน
น้องไหนรู้จักไหม
มันจะเป็นตำนานของนี่แหละ
พี่จะพาเข้าไปดู ขนลุกนะพี่มานี่พี่ยัง มีความ อันนี้อ่ะ
ศรัทธาอยู่
อ่า
มาบ่อย ก็เลยพา
เนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงใหม่หมดแล้วใช่ไหมน่ะอ่าไม่ได้
จะพาน้องมานะคะ มาไหว้พระไหว้ก่อนกลับ
เห็นไหม
แต่เขายังไม่กลับหรอก
ไป
เขายังไม่ไม่ไปไอ้นี่หรอก
เราก็จะเจอเขาอีกรอบหนึ่งอยู่เขาขึ้นมาเราก็จะ
อ่าถ้า ถ้าเกิดน้องไนท์มาพักที่
ไหนขึ้นมาไหมตอนในพักที่อีกวันหนึ่งคืนหนึ่งนะพี่ก็จะมารับอย่างนี้ก็ส่งสนามบินกับพี่ดาขึ้นเครื่องเรียบร้อยค่อยกลับ ให้ถูกใจแม่ไปเลย
รอบหน้าไม่แน่จะพาไปวัดสมาน
อ่าถ้ามา
ก่อนกลับอังกฤษอะนะ ไปวัดสมาน
อืม
เป็นวัดที่ใหญ่ที่ดังในในเนี้ยใน
อันนี้ก็
ในกรุงเทพเรานี่แหละ เนี่ยพาน้องมาวัดนะคะมาไหว้พระ รดน้ำมนต์ให้พระรดน้ำมนต์แป๊บนึง
สิรินพี่สิรินเขายิ่งให้ให้ให้อยากมาไหว้พระนะ เขายิ่งอยากให้นายมาไหว้ไหว้พระ
นี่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 
นายรู้ไหมว่าอันนี้เป็นวัด แม่นาค ไปดูโน่น เดินไป เอายังมาไหวเอาอาหารปลาไหวลงอ่ะ อันไหนมาที่วัดแม่นาคพระโขนงครับ ไหนก็จะกลับแล้ว
พาน้องไนมาดูปลาน้องไอ้น้องไนนกบิน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พาน้องไนมาเลี้ยงปลา เดี๋ยวนกมันจะบินมาน้องไน เดี๋ยวนกมันจะบินมา เออ <laughs> ปุ๊บปุ๊บปลาเลย โยนเยอะๆ
โยนเยอะๆกว่านั้นอีกดิ กำนึงกำเลย เออไม่มานั่นแหละ
ใหญ่เกินไปวะเนี่ย
วัดยานาคค่ะตำนานวัดยานาคนะคะพี่น้อง
เลย
พาน้องไนมาน้องไนไม่เคยเห็น ครั้งแรก
เยอะกว่านั้นอีกเห็นไหมมาเลย เอาที่ว่าปลาเนี่ย
ปลาสวาย
ถวาย มันเป็นสิ่งของห้ามของเขาไงไหนเอาเลยโยนเลยระวังร่วงลูก ระวังตัวเองตก
เดี๋ยวนกมันก็จะมากิน
มองอยู่ตรงนี้
น้องแย้โยนกับพื้นดิน้องไน โยนกับพื้นดินกมันจะมาไหม เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันมาแล้ว นกหลายแรง มันก็กินได้เบิดมื้อเนาะนกนี่ก็ได้ ไผมาไผก็เลี้ยงเดะล่ะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศดีฝนปรอยปรอยเนาะ แต่ว่ามันก็เริ่มเซาแล้วล่ะ คนก็เริ่มมาไหว้พระไหว้เจ้ากันแล้ว สองพ่อลูกเพิ่นเฮ็ดหยังเดะน่ะ นกลงมาเต็มเลย คนกำลังมาเลี้ยงอาหารปลา พู้นอยู่เทิงเป็นสายเลย แหน่บ่เห็นซ้ำ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อาหารนกอาหารปลา
บน
มาบ่อย พาน้อง พาน้องมาไหว้
ตอนนี้ก็ไหว้พระเรียบร้อย
ตอนนี้ก็ไหว้พระเรียบร้อยเลยพี่น้อง ไปหาแนวกินมาแล้วสั่งไก่เขาไว้สองตัว กับส้มตำ ตำไทยให้น้องไนท์ไม่เผ็ด สองครก เดี๋ยวมื้อนี้แซ่บแน่นอนละมื้อนี้ นี่ก็มาซื้อไก่ให้น้องนะคะ น้องจ่มแต่เมื่อวาน น้องไนท์จ่มแต่เมื่อวานว่าอยากกินไก่ย่างค่ะ ก็มาซื้อไก่ย่างให้น้อง สองตัวเลย ซื้อสองตัวเลยพี่น้อง ก็ส้มส้มตำเนาะ ตำไทยไม่เผ็ดนะคะ น้องไนท์ก็กินส้มตำไทยไม่เผ็ดค่ะ แม่ค้าเพิ่นตำให้อยู่ ไปกินสะใจแท้
เออเออ เออเออเรียบร้อยแล้ว
บ่ล่ะยามแท้
ว่าเช็คใกล้ๆไปซื้อมันต่ำเกินสิมานี่บ่แซ่บ
จองไปให้ยาชุดก่อน
เออดีแล้วไอ้
ย่านน้องบ่ได้กิน <laughs> จมแต่เมื่อวาน
แม่อยู่ก็อยากให้กินของแซ่บๆเนาะอยู่
มาไกลก็อยากไปละ
เพราะว่าเหลือตัวเดียวเท่านั้น อืม ตั้งไว้ดีแล้ว
ดีแล้วสั่งไว้เขาจะบ่ได้กินแท้
เพราะว่ามื้อนี้มันก็สิบ่ปานใดดอกมัน ฝนตก
กินคือเก่านะหิว
เนี่ยข้อยก็ว่าคือ
<laughs> ฝนตกก็ไปคือเก่า
ตกก็กินตกก็กิน
เอาเดี๋ยวคุยกันไหม
เอ้ยกับข้าวพี่น้อง
โอเคเด้อ
ส้มตำ
เดี๋ยวน้องสาวดาวจะคุยกันไหมเด้อ น้องสาวดาวแอดบอยพูดทำไมเด้อ
จ้ะ โอเคโอเคกินข้าวก่อน
เดี๋ยวค่อยคุยกันกินข้าวกินข้าวโอเคสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร่างตาครับ
กับข้าวเยอะแยะเลี้ยงส่งน้องไน กลับได้ ข้าวเหนียวเต็มกระติบเลยค่ะ
อ๋อกินข้าวเอาข้าวแล้วก็รู้ไปกินไก่
พี่มานั่งพี่ เดี๋ยวไปส่งน้องแล้วเด้อพี่น้องกลับได้เด้อ
อะไรว่ามันเป็นคลิปเป็นการไลฟ์สดตอนนั้น
คลิปนี้กะ บ่มีหยังหลายพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่
ก็นี่แหละครับผมบอก
บ๊ายบาย
สาวดาวจะพูดกันไหมเด้อ น้องสาวดาวแอดบอยพูดทำไม